สวัสดีครับนานา เย็นนี้ผมมาตกปลาที่สวนล่องปาล์มนะครับ ออกจากบ้านมาเมื่อกี้ สี่โมงเย็นครับ มาชมกันนะครับว่าผมจะมีผลงานให้นานารับชมไหมนะครับ เนี่ยที่ใช้ตัวนี้เขียดบัวนะครับของพี่กุ๊กเรือใบครับขนาด สี่จุดห้า เซนครับ แดดส่องหน้าครับ ลมก็แรงมาก อื้อหือลม กัดแล้วนะครับ วัดตัวตัวนี้ นี่ครับ ไม่กี่ไม้สองไม้เองครับ นี่ครับติดตะขอเดียวครับติดเข้ากันด้านล่างครับ ทะลุ ไซส์ประมาณสามขีดครับ สุดยอดครับ เยี่ยม ไปหาชมแต้มที่สองกันต่อนะครับ นี่ครับ เกียดบัวครับกบยางของพี่กุ๊กเรือใบครับขนาด สี่จุดห้า เซนครับ ครับ สุดยอดมากครับ เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บแล้วครับ กล้องเห็นไหมไม่รู้ครับเมื่อกี้ มันจับเหมือนไม่เหมือนปลาช่อน กัดเหยื่อเข้า โอ้ยช่างไงครับช่างไงครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ ไซโลอีกแล้วครับ ไซโลครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไม่รู้มันคายอะไรออกมาครับ มันคายลูกปลาช่อนออกมาครับ โอ้ดูดิครับ ไซโลครับ นี่ครับกัดกดกบยางแคนดี้ตัวสีเขียว ของพี่กุ๊กเรือใบเหมือนเดิมนะครับ ไซโลครับ นี่ครับ ติดเต็มเต็มของตะขอครับ ไซส์สวยมาก สุดยอดจริงๆครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ลองวัดดูนะครับ โดนครับ ไม้เดียวอีกแล้วครับ ไม้เดียวเลยครับตีไปตรงตัวครับวันนี้หมานมากครับ ถุงใส่ปลาก็ไม่ได้เอามาครับ gripper ก็ อยู่ตรงโน้นครับ ลำบากเลยครับ วันนี้สามแต้มแล้วครับ ได้กับกบ เนี่ยครับ ถุงใส่ปลาก็ไม่ได้เอามาครับไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ แต่ตัวแรกผมปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ครับเขียดบัวครับขนาด สี่จุดห้า เซนของพี่กุ๊กเรือใบครับ ไซส์สวยจริงๆครับ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ สามแต้มแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอล ฟิชชิ่ง ตกปลาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สุดยอดครับ